เรื่องราวจากหนังสือวินาทีบรรลุธรรม อรหันต์มีจริง เขียนโดยเธียรนันท์ ฉบับพิมพ์ครั้งที่ 6 โดยสำนักพิมพ์กรีนปัญญายาณ หัวข้อ บันได10ขั้นสู่อรหันต์ ตอนที่ 3 ข้อ 8 ฌานแบบพุทธ ฌานหมายถึงการเพ่ง คือเพ่งอารมณ์กรรมฐานจนจิตสงบรวมเข้าเป็นหนึ่ง หรือเอกัคคตา มีสองขั้นคือ รูปฌานและอรูปฌาน ขั้นของรูปฌานยามที่นั่งสมาธิ อารมณ์ของฌานที่เกิดขึ้นในขณะกำลังของสมาธิเข้าสู่ฌาน จะมีองค์ฌาน5ประการคือ วิตก วิจาร ปิติ สุข และเอกัคคตา รูปฌานแบ่งเป็น4ขั้นดังนี้ 1. ปฐมฌาน มีองค์ฌานครบทั้ง5ดังนี้ วิตก วิจาร ปิติ สุข และเอกัคคตา ลักษณะของปฐมฌานสงัดจากกามดังนี้ จิตสงบเงียบ กามคุณและอกุศลสงบลงไป ทำให้จิตใจปลอดโปร่งเหมือนอยู่คนเดียว อารมณ์เป็นหนึ่ง จิตมีความเคล้าคลึงกับอารมณ์นั้นๆ จิตมีความชุ่มชื่น เสวยสุขจากความสงบ มีกำลัง จิตเบิกบานเพราะจิตพบเจอความสงบสุขที่เงียบจากกามคุณและอกุศลกรรม เป็นสิ่งที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน จิตมีความสุข มีความโล่งใจเพราะไม่มีกามคุณและอกุศลกรรมมากวนใจให้วุ่นวาย จิตมีความเป็นหนึ่ง จิตเป็นอิสระจากกิเลสขั้นต้น สามารถทำกิจอันเป็นประโยชน์แก่ตน โดยเป็นนายของตนเอง ไม่เป็นทาสของอารมณ์ 2. ทุติยฌาน ขั้นนี้จิตละวิตกและวิจารได้ เหลือแต่ปิติ สุขและเอกัคคตา จิตไม่คิดอ่านอะไร วางความคิดเหมือนคนทำธุระเสร็จแล้วกำลังจะพักผ่อน จิตผ่องใสและเด่น จิตไม่มีอะไรอาวรณ์กับอารมณ์ภายนอกที่จะส่งผลให้จิตกระเพื่อม ทำให้จิตมีความผ่องแผ้ว เด่นชัดเหมือนดวงจันทร์พ้นเมฆ จิตสบายชื่นบาน ด้วยอำนาจความสงบ จิตเป็นหนึ่งมากยิ่งกว่าปฐมฌาน 3. ตติยฌาน จิตละปิติได้ คงเหลือแต่สุขกับเอกัคคตา จิตจางจากปิติที่เกิดขึ้น จิตเป็นกลางวางเฉยไม่รับเสวยปิติ จิตมีสติควบคุม ขั้นนี้จิตมีกำลังแก่กล้ามากตามลำดับ จิตมีสัมปชัญญะกับมีความรู้สึกตัวเองชัดเจน รู้เท่าทันอาการของจิต ทันทุกขณะ จิตเสวยสุขุมสุข คือเสวยสุขประณีตด้วยธรรม ปราศจากความรู้สึกทางกาย จิตถึงความเป็นหนึ่ง จิตดวงเดียวมีอารมณ์น้อย มีความสุขุมประณีตมากขึ้นตามลำดับ 4. จตุตถฌาน จิตละสุข เหลือแต่เอกัคคตากับอุเบกขาที่มาแทนที่สุข เมื่อจิตเดินเข้าสู่จตุตถฌาน ลมหายใจจะละเอียดลงจนระงับไป ทำให้จิตปรากฏความเป็นกลาง ไม่สุขไม่ทุกข์ เหลือแต่อุเบกขา กับสติและความบริสุทธิ์ของจิต ไม่มีสิ่งยวนใจ จิตปราศจากความหมองมัว จตุตถฌานที่ได้มีลักษณะที่สังเกตได้ดังนี้ ละสุขทุกข์ได้คือระงับลมหายใจอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขทุกข์ได้ จิตไม่มีทุกข์ จิตเสวยเวทนาที่จืดชืด ไม่กวนความรู้สึก จิตเป็นกลาง จิตมีความเป็นกลางเที่ยงธรรม อรูปฌานแบ่งออกเป็น4ขั้นดังนี้ 1. อากาสานัญจายตนะ การเพ่งอากาศว่าไม่มีที่สุด เมื่อเจริญจิตสมาธิผ่านปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตถฌานตามลำดับ สามารถเดินหน้าถอยหลัง เข้าออก ลำดับขั้นของสมาธิจนมีความชำนาญหรือวสี สามารถเห็นชัดแจ้งถึงขั้นตอนลำดับการเจริญฌานขั้นสูงในส่วนอรูปฌานก็ไม่ใช่ของยากอีกต่อไป พุทธดำรัสต่อพระภิกษุสงฆ์ถึงการเข้าสู่อากาสานัญจายตนะดังนี้ ดูกรผู้มีอายุทั้งหลาย มีสัตว์พวกหนึ่งเข้าถึงอากาสานัญจายตนะด้วยมนสิการว่า อากาศหาที่สุดมิได้ จิตในส่วนของขั้นอากาสานัญจายตนะ จะเกิดความสงบรวมลงเป็นหนึ่ง มีอุเบกขาและสติควบคุมอยู่ ผ่องแผ้วใจนิ่มนวลละมุนละไม ลมหายใจระงับไป ปรากฏกลุ่มอากาศโปร่ง แม้อัตภาพก็ปรากฏผ่องใสโปร่งบางคล้ายแก้วเจียระไน เมื่อลมระงับไปไม่ปรากฏอาการเคลื่อนไหว กลายเป็นอากาศหายใจ แผ่คลุมตัวนิ่ง ถ้ากำลังฌานขั้นนี้อ่อนลง จะเกิดการเคลื่อนไหวอันเป็นเหตุให้ทุกข์สุข เพื่อไม่ให้เกิดความกระเพื่อม ให้วางสัญญาที่กำหนดหมายในรูปคือ อัตภาพอันเป็นที่ตั้งของลมหายใจ อันเป็นที่ปรากฏในมโนทวาร วางสัญญาที่เข้ามาสะเทือนจิตใจ ให้กำหนดหมายเหล่านั้นว่าเป็นอากาสนะ คือลมหายใจโปร่งใส แผ่ซ่าน กว้างขวาง ไม่มีขอบเขตจำกัด วิธีเจริญฌานขั้นนี้ ต้องวางรูปสัญญาให้สนิท ใส่ใจแต่อากาสานัญจายตนะอย่างเดียว จึงจะสำเร็จฌานนี้ได้ 2. วิญญาณัญจายตนะ การเพ่งวิญญาณว่าไม่มีที่สุด เมื่อพ้นอากาสานัญจายตนะ เข้าสู่วิญญาณัญจายตนะ ให้กำหนดว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้ จิตระหว่างอากาสานัญจายตนะ เมื่อจิตสงบแผ่ซ่านเป็นอากาศโปร่งใส แต่ยังเป็นตัวบังคับใจให้ได้กระเพื่อมได้ ให้วางสัญญานั้นเสีย ให้มากำหนดหมายกระแสวิญญาณ แผ่ซ่านไพศาลไปทั่วไตรภพอวกาศ ไม่มีขอบเขต ความสงบใจขั้นนี้จึงเรียกว่า วิญญาณัญจายตนะนั่นเอง 3. อากินจัญญายตนะ การเพ่งความไม่มีของอรูปวิญญาณ เจริญฌานขั้นนี้คือการเพ่งความไม่มีของอรูปวิญญาณที่ผ่านมา ทั้งอากาสานัญจายตนะ และวิญญาณัญจายตนะ มีจุดเด่นที่วิญญาณกับอากาศ ทั้งสองส่วนนี้ยังไม่ถือว่าปลอดภัยสำหรับจิตใจ จำต้องปล่อยวางสัญญาที่กำหนดหมายกระแสวิญญาณ ให้มากำหนดที่ตัวมโนธาตุคือผู้รู้ที่ดำรงอยู่ณภายใน โดยไม่กำหนดรู้อะไรอะไรเลย เมื่อจิตเป็นอุเบกขาจะปรากฏธาตุรู้ดำรงอยู่อย่างโดดเดี่ยว จิตเป็นอุเบกขาขั้นนี้ไม่รับรู้อะไรอะไร มีเพียงความรู้สึกเพียงกลางๆทางใจ จึงชื่อว่าสำเร็จอากินจัญญายตนะ 4. เนวสัญญานาสัญญายตนะ การเพ่งอรูปวิญญาณที่3 ในขั้นนี้จิตใจเป็นเอกภาพ มีความรู้สึกกลางๆภายใน กระแสมโนวิญญาณคอยเกิดรบกวนใจ หากต้องการให้ใจมีความสงบใจมากขึ้น ให้กำหนดหมายรู้ธาตุรู้นั่นเอง เป็นตัวเหตุภายในที่ก่อให้เกิดกระแสมโนวิญญาณคอยรับรู้อะไรอะไร ให้พยายามวางมโนสัญญา เป็นการผ่อนสัญญาให้อ่อนลง ความรู้สึกอารมณ์เกือบดับหมด เหลือน้อยมาก หากเหลือแต่สัญญาในความสงบที่ผูกมัดให้จิตห้อยไว้ในโลกสงบลง เป็นหนึ่งถึงความเป็นเอกภาพได้ ถือว่าสำเร็จเนวสัญญานาสัญญายตนะ ฌาน8ประการเป็นของที่มีมาแต่โบราณ แม้แต่ฤาษีดาบสก็ล้วนบำเพ็ญให้มีได้ตามกำลังสมาธิ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จออกบวชได้ทรงศึกษาในสำนักของอาราธดาบสและอุทกดาบส สมัยที่ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะได้บรรลุถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ซึ่งยังคงมีอุปทานอยู่ไม่เข้าถึงพระนิพพานได้ บรรดาฤาษีดาบสเหล่านั้น ในอดีตล้วนไม่ได้บรรลุธรรมเพราะติดในขั้นฌาน จนบางครั้งเราเรียกว่าฌานแบบฤาษี เพราะขาดเงื่อนไขตัดสินแพ้ชนะนั่นคือ วิปัสสนาธรรม เป็นที่ทราบกันว่า ฌานเป็นที่มาของทิพยอำนาจ รวมถึงเกิดนิมิตต่างๆ และฌานแบบฤาษีนี้เองที่พระพุทธเจ้าค้นพบว่าสามารถใช้เป็นฐานกำลังของจิตในการพิจารณาธรรมนั่นเอง ลักษณะทำสมาธิโดยพักจิตในฌานจนมีกำลังนี้ หลวงปู่มั่นได้เล่าประสบการณ์ระหว่างวินาทีบรรลุธรรม ท่านพิจารณาข้อธรรมเหมือนการทำงาน แล้วต้องมีการพักผ่อนออกกำลัง โดยพักในจตุตถฌานระดับหนึ่ง พอจิตมีกำลังจึงถอยออกสู่ตติยฌาน ทุติยฌาน และปฐมฌาน เพื่อเจริญวิปัสสนาข้อธรรมต่อไปจนหมดข้อสงสัยในธรรมถึงพระอรหันต์